วันนี้นะคะก็จะมีฮอร์โมนมาแนะนำทุกท่านนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราลองใช้กับที่สวนแล้วนะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันก็จะเรียกว่า Magic Blue Planet นะคะ เป็นฮอร์โมนนะคะที่ช่วยในเรื่องของเป็นธาตุอาหารเสริมของพืชค่ะ ในตัวนี้นะคะเขาก็จะมีโบรอนกับโมลิบดีนัมค่ะ ก็คือในข้างขวดนะคะเขาก็จะบอกว่าเป็นธาตุอาหารเสริมสำหรับพืชนะคะจำเป็นสำหรับกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์ค่ะ แล้วก็เอนไซม์บางชนิด ช่วยในการตรึงไนโตรเจน ช่วยลดการสะสม และช่วยให้พืชนำไนเตรตไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ช่วยในการผสมเกสร ให้การผสมเกสรติดดีขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกันเมล็ดลีบนะคะ และก็ช่วยเพิ่มน้ำหนักของผลด้วยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเตรียมไว้ใช้นะคะ ตอนที่เราจะฉีดมะยงชิด และมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำก็คือฉีดแคลเซียมโบรอนในช่วงนี้นะคะ เป็นฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการ ออกช่อแล้วก็ช่วยขยายขนาดผลด้วยค่ะ อันนี้มันจะมีโบรอนกับโมลิบดีนัมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ลองมาใช้นะคะ ในการที่ทุกท่านจะฉีดฮอร์โมนเนี่ยนะคะ มันก็จะมีหลายตัวที่ผสมกัน ที่บ้านอาจจะใช้เป็นสาหร่ายกับอะมิโน ยี่สิบแปด ชนิดอันนี้ร่วมด้วยนะคะ จะฉีดไปด้วยนะคะ ซึ่งมันก็มีหลายยี่ห้อ ถ้าดูในคลิปเก่าๆเราก็จะใช้อีกหลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ร้านเคมีภัณฑ์เขามีอันนี้เราก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ ซึ่งก็ได้ผลค่ะ อันนี้เป็นหญิงงามเขียวใหญ่นะคะ ก็ใช้ได้เลือกใช้ให้ดูองค์ประกอบของธาตุอาหารที่มีอยู่ แล้วเลือกยี่ห้อไหนลูกค้าก็ลองเลือกดูเอาก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ หญิงงามเขียวใหญ่เนี่ยก็จะช่วยให้ใบเขียวเข้ม ใบหนาใหญ่ แล้วก็ต้นแข็งแรง ขยายขนาดผลเร่งสี แล้วก็ป้องกันรักษาโรคใบแก้ว กระตุ้นพืชช่วงอากาศหนาวด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็รอหน้าหนาวที่จะมาถึงนะคะ เราก็เลยเร่งให้เขาเป็นใบแก่ พอเขาเป็นใบแก่เราก็ฉีดฮอร์โมนแบบนี้ไป เขาก็จะกระตุ้นให้เป็นใบแก่ ท่านใดที่แบบใบมันยังไม่ไม่แก่จัดอย่างเงี้ย การที่มะยงชิดจะออกออกลูกได้ ก็ต้องมีการติดช่อใช่ไหมคะ ก่อนที่จะติดช่อใบเขาก็ต้องเป็นใบเขียวเข้มจัดๆเลยนะคะ แบบแบบใบแก่เลย แล้วทีนี้ลูกค้าก็ ต้องดูต้นด้วย ถ้าต้นไหนเป็นใบอ่อนเนี่ย มันก็จะแทงช่อดอกไม่ได้ แล้วก็ติดผลไม่ได้ค่ะ อย่างที่สวนเรานะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉีดฮอร์โมนแต่เช้านะคะ เวลาที่เราจะฉีดฮอร์โมนเนี่ย เราต้องเป็นเช้าหน่อยนะคะ ถ้าเราเอ่อฉีดสายๆเนี่ย ปากใบมันก็จะปิดแล้ว การที่ฉีดฮอร์โมนก็ต้องไม่เกินประมาณ ไม่เกิน สิบโมง ประมาณก่อน เก้าโมงยิ่งดีนะคะ ฉีดเช้าๆเลยให้ปากใบเปิด แล้วก็จะต้องเป็นวันที่ฝนไม่ตกด้วยนะคะ แล้วกลางวันวันนั้นอะถ้าแดดจัดทั้งวันอะโอเคเลย ฮอร์โมนที่เราเสียตังค์ซื้อมาก็จะได้ผลดีเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะเราก็อยู่ในสวน ซึ่งพวกนี้พี่เขาก็จะลากสายยางฉีดกันนะคะ ตอนนี้เราก็เลยมาแนะนำลูกค้านะคะ ที่ปลูกมะยงชิดเหมือนกัน หรืออยากจะมีลูกในปีนี้ก็ต้องลงทุนซื้อฮอร์โมนมากระตุ้นการแทงช่อดอกของมะยงชิดในช่วงหน้าหนาวนี้ก่อนนะคะ ก็คือช่วงนี้ฉีดได้เลยค่ะ หลังฝนตกเนี่ย ถ้าฝนตกก็อย่าพึ่งนะคะ ก็รอฝนแบบวันไหนฝนไม่มีแล้วอ่ะ เราก็ฉีดเลยตอนเช้าๆนะคะ ตอนเย็น ตอนเย็นไม่แนะนำค่ะ เพราะปากใบเขายังปิดอยู่ เขาจะเปิดช่วงเช้าค่ะ และท่านใดนะคะที่สนใจที่จะซื้อต้นกิ่งพันธุ์มะยงชิดของที่สวนเรานะคะ ก็สามารถมาซื้อได้ที่สวนค่ะ ที่สวนยังขายอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังผลิตกิ่งพันธุ์มะยงชิดพันธุ์ทูนเกล้าให้ลูกค้าอยู่เสมอค่ะ ที่สวนก็จะมีหลายราคานะคะ เดี๋ยวช่วงมะยงชิดออกเนี่ยต้นมันก็จะขาดแคลนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีกิ่งพันธุ์ที่มันติดลูกห้อยอยู่ด้วยอะค่ะ ลูกค้าก็จะสนใจตรงนั้นมากเลย ถ้ามาซื้อตอนนี้ต้นก็ยังมีให้เลือกเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีกิ่งประมาณเอ่อสี่ร้อยขึ้นไปนะคะ ก็ลูกค้ามาซื้อได้เป็นต้นสวยๆแข็งแรงเลยค่ะ เมตรกว่าเลยนะคะ ปลูกได้สบายๆเลยค่ะ ท่านใดที่น้ำท่วมแล้วต้นไม้ตายไปบ้างอะไรเงี้ย อยากจะซื้อไปลองปลูกดูทดลองปลูกดูลองซื้อเป็นมะยงชิดไปนะคะ มะยงชิดอะถ้าต้นโตแล้วเขาก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนน้ำขังได้พอสมควรเลยนะคะ แต่ถ้าต้นเล็กก็ก็ต้องลุ้นกันนิดนึงค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่อยากจะลองปลูกมะยงชิดยังไม่เคยปลูกนะคะ ลองซื้อไปสักต้นสองต้นก็ได้ค่ะสวนเรานะคะ ตอนนี้จำหน่ายที่หน้าสวนก่อนค่ะ ยังไม่มีต้นไปรษณีย์นะคะ อยากบอกว่าต้นไปรษณีย์เปิดรอบเมื่อไหร่ก็ลูกค้าจองกันหมด แล้วก็สั่งกันเร็วมากเลยค่ะ ก็ต้องรอเปิดรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทาบกิ่งอยู่ค่ะ ต้นมะยงชิดเป็นกิ่งพันธุ์แท้นะคะ จากนครนายก ก็ลูกค้าเขาก็มั่นใจของที่สวนนะคะ ก็เลยซื้อไปแล้วเราก็มีผลผลิตแบบลูกใหญ่ๆให้ลูกค้าดูด้วย มีสวนจริงๆ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่แท้นะคะ ของสวนเราอ่ะเห็นลูกจริงแล้วก็ต้นจริง ดูสิคะบนต้นเนี่ยแทบไม่มีกิ่งเหลือให้ลูกค้าดูเลยค่ะ กิ่งไปหมดเลย ผลผลิตเรานะคะ เวลาที่ออกมาลูกเขาก็จะไม่ได้แบบว่าพรึบพรับเยอะแบบว่า เต็มไปหมด เพราะว่ากิ่งมันหายไปหมด แต่ถ้าลูกค้าปลูกจริงอ่ะต้นมันจะเป็นพุ่มสวยแล้วก็ได้ผลผลิตแบบว่าขายได้หลาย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 บาทเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าลองปลูกดูแล้วจะรู้ว่ามันคุ้มจริงๆกับผลผลิตมะยงชิดนะคะ ถ้าได้สนใจมาซื้อได้ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมจังหวัดนครนายกค่ะ